ชื่ออะไรอะครับชื่ออะไร
คุณ
ชื่ออะไรเนาะ
ฉันชื่อแมว
ชื่อแมว
เมียวเมียว
เหมือนเกิดมาคู่กันเลยอะ
คุณน่ะชื่ออะไร
ชื่อคล้องกันเลย
คุณชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อหล่น แมวหล่น น่ารัก
ชื่อหล่น
น่ารักมากเลย
มันคล้องตรงไหนวะอีเบน
เออมันคล้องนั่นแหละ
อ๋อน้อง
เออ
ไปเรียกองค์เรียกอีกันนางเอก
อ๋อน้อง
ไม่ได้ ชอบนะคะ
คือ ก็แบบไหนคุณนะอยู่ดีๆมาพูดแบบนี้มันเป็นอะไร เป็นอะไรนะพันนะเนี่ย
เขินนะสิ
โอ้โหเขินเหรอคะเนี่ย
ครับ
จริงๆต้องเป็นฉันนะเขินคุณน่ะแหม พูดอะไรก็ไม่รู้
เอ้ย
อ่ะคุณคะ
ครับ
ถามได้หน่อย
นี่เราจีบกันครั้งแรกเราก็พันกันแล้วเหรอฮะ
นี่คนเป็นงู
คุณ
ไอจะเป็นงูทั้งนั้น ออกไปอย่ามามองอย่าบาปนะ ตามไล่ฉกเนี่ย
คุณ
ฮะ
เป็นผู้ชายเปล่า
เอาคุณผู้หญิงผมเป็นผู้ชายสิครับ
คุณเป็นผู้ชาย
ใช่
ลุกคุณมีไอ้นั่นปะ
ไอ้ชายไอ้ชาย
อะไรกัน
อีเนี่ยโดนกูแน่ๆ <laughs> พอจะปอดใจเอี่ยม
เขาถามอะไรก็ตอบเขาไป
คุณผู้หญิงฮะ
มีปะ
ไอ้นั่นน่ะคุณหมายถึงอะไรนะ
เสียงไม่
ก็หมายถึง ลูกระเบิดอะ มีไหม
ผิดคาดจะแล้ว ไอ้นั่นหมายถึงลูกระเบิด ไม่มีหรอกครับพกไว้ทำไมล่ะเดี๋ยวตายระเบิดตูมตาม
โอ๊ย ไม่ใช่ระเบิดทิ้งแล้วคนตาย
ระเบิดไหนอ่ะ
ระเบิดทิ้งแล้วคนท้องอะคุณมีไหม
ระเบิดทิ้งแล้วคนท้องเหรอมี
เฮ้ย
เอ้าพี่แมว คุณ โอ้ย
โอ้โห
มึงเป็นสติอะไร ไอ้หน้าลูกกบ
หายทำหน้าไม่ถูกเลย
มึงกระเฮี้ยนกระหือรืออะไรเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยหมดแล้วกูหลังคาพังหมดแล้วเนี่ย
ทำไมนะฮะคุณผู้หญิง
ใจเย็นสิคะ
เห็นถามนึกว่าจะให้ทิ้งเลยอะ